สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วนะคะใหม่ศรีชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์ค่ะพี่น้องค่ะ Easy life in Norway เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะดูข้างหลังใหม่ศรีค่ะ พี่น้องค่ะใหม่ศรีมีอะไรจะเอามาอวดค่ะ พี่น้องค่ะเบิงเด้อเบิงเด้อ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ของที่ใหม่ศรีจะเอามาอวดเนาะค่ะเนาะ อ่ามันคือ ต้นชะอมค่ะ พี่น้องจ๋าต้นผักขาค่ะ พี่น้องค่ะ ต้นชะอมเนาะค่ะเนาะนี่ใหม่ศรีก็ แต่งกินแต่งแต่งกิ่งแต่งก้านเขาไปแล้วค่ะ พี่น้องจ๋ามีอยู่สาม มีอยู่สามก้านเนาะค่ะเนาะมีต้นหนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะแล้วก็มานี่มาดู อันนี้ต้นดอกโป๊ยเซียนเนาะค่ะเนาะ ต้นดอกโป๊ยเซียนค่ะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นมะกรูดค่ะ พี่น้องจ๋าใหม่ศรีก็ แต่ง แต่งก้านเขาออกไปแล้วเหมือนกันเนาะนี่กำลังแตกยอดสวยเลยค่ะ พี่น้องค่ะ กำลังแตกยอดใหม่ศรีเลี้ยงมาได้ปลูกมาได้ปีปีปีกว่าๆค่ะ พี่น้องจะยังไม่ถึงสองปีเนาะค่ะเนาะ นี่แล้วก็ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ พี่น้องจ๋า ต้นมะกรูดใหม่ศรีมีสองต้นเนาะค่ะเนาะนี่เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ปีกว่าๆสองต้นค่ะ พี่น้องจ๋ากำลังแตกยอดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ พี่น้องคะ นี่เลย อันนี้คือ ต้นอ่า ต้นกระถินจ้ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ ใหม่ศรีได้เด็ดกิ่งเด็ดก้านเขาออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะใหม่ศรีแต่งต้นให้เขา นี่อันนี้ก็ดอกอ่าดอกอะไร ดอกวาสนาเหรอ นี่บ้านใหม่ศรีห้องหกค่ะ พี่น้องจ๋าใหม่ศรีบอกให้เบิ่งลายดอกเนาะมันหก <laughs> บ้านรกบ้านเก่ามากแล้วก็รกมากด้วยเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่เลย คือ ใหม่ศรีอ่า ได้ต้นกระถินมาค่ะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าใหม่ศรีก็ตัดยอดแต่งแต่ง ตัดตัดกิ่งตัดไอ้นั่นเขาออกไปแล้วค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวใหม่ศรีจะเอาให้ดูเนาะว่าทำไมตัดออกไปทำไมทำอะไรค่ะ มีต้นตะไคร้นิดๆหน่อยๆค่ะ พี่น้องจ๋าแต่ว่ามันไม่งาม พี่น้องมันมันมันไม่สวยเนาะค่ะเนาะ ใหม่ศรีเอามาตอนที่กลับจากเมืองไทยแล้วก็เอามาเสียบไว้ค่ะ พี่น้องจ๋ามันไม่สวย เดี๋ยวใหม่ศรีจะให้ดูต้นไอ้นี่น้อยต้นหนึ่ง นี่อันนี้ก็คือต้นมะกรูดเนาะค่ะเนาะมีหนึ่งต้นสองต้นสามต้นค่ะ พี่น้องจ๋า ขึ้นมาสามต้นค่ะ เดี๋ยวจะเลี้ยงให้มันโตเนาะมันไม่รู้ว่ามันจะโตให้ใหม่ศรีไหม เนี่ยเห็นไหมต้นอ่า ต้นตะไคร้ใหม่ศรีเสียบไว้มันก็ไม่เกิดค่ะพี่น้องจ๋า ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่เห็นไหม นี่ ต้นมะกรูดต้นน้อยๆก็กำลังเกิดขึ้นมาอีกค่ะพี่น้องจ๋า นี่ความภูมิใจอยู่นี่เลยเนาะใบมะกรูดค่ะพี่น้องจ๋านี่กำลังแตกยอดกำลังงามเลยนี่ ปีกว่าๆนะคะ ประมาณ ประมาณเดือนมีนาเมษาถึงจะถึงสองปีค่ะ พี่น้องจ๋าใหม่สีเลี้ยงได้แค่นี้แหละเลี้ยงได้เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงแบบตามมีตามเกิดจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เลยพี่น้องคะอ่าใบกระถินแก่ที่ไหมสีอ่าตัดออกจากต้นเขาเนาะ ไหมสีจะเอามาต้มเป็นต้มน้ำเกลือค่ะ พี่น้องจ๋าต้มต้มใส่ ต้มใส่เกลือแล้วก็จะเอาไปใส่อาปลาร้าเนาะค่ะเนาะ อ่าคนอีสาน ส่วนมากเนาะคนแก่คนเก่าคนแก่รุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ พี่น้องจ๋าก็จะรู้ว่าอ่า ถ้าต้มน้ำกระถินน่ะใบกระถินใส่ปลาร้าน้ำ ใบไอ้น้ำปลาร้ามันจะแดงสวยงามค่ะพี่น้องจ๋าแม่ใหม่สีพาต้มแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แล้ววันนั้นก็เห็นคลิปยายลินค่ะขอ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะเด้อยายลินอินดี้ยายลินอินดี้ก็ทำต้มใส่เหมือนกันค่ะพี่น้องจ๋า ลูกอีสานเนาะเขาก็บางคนก็จะรู้ค่ะว่าต้มน้ำกระถินน่ะ ต้มน้ำใบกระถินแก่ใส่ปลาร้าก็จะทำให้สีสวยค่ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องคะน้ำต้มของเราเนาะค่ะเนาะ น้ำต้มอ่าใบกระถินค่ะ พี่น้องจ๋าได้ประมาณนี้ค่ะ น้ำต้มเกลือเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอาไปเทใส่อ่า เดี๋ยวไปเทใส่อ่าปลาร้ากันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ พี่น้องจ๋าปลาร้าของไหมสีค่ะ มันมันน้ำมันไม่เยอะเนาะค่ะเนาะมัน มันมีแต่ตอนค่ะ พี่น้องจ๋ามันมีแต่ตอนมันมีแต่ตอน มันมีแต่ตัวค่ะ พี่น้องค่ะแล้วน้ำมันไม่เยอะเนาะไหมสีจะเอาน้ำมาใส่ค่ะ รอดูสีสันของเขาด้วยจ้ะเด้อ นี่เอาน้ำใส่ลงไปแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวคนขึ้นมาให้ดู นี่เลย สีสันเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พี่น้องจ๋า สีสันน้ำปลาร้าเดี๋ยวใหม่สีคนก่อน นี่ค่ะ พี่น้องจ๋าปลาร้าของใหม่สีค่ะ นี่ถังนี้ ถังนี้ถังถังถังยี่สิบลิตรได้มั้งนี่ ถังยี่สิบลิตรค่ะ พี่น้องจ๋าถังใหญ่อยู่เด้ ยี่สิบหรือสิบลิตรเดี๋ยวใหม่สีดูป้ายเขาก่อน ถังยี่สิบลิตรจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ปลาร้าสวยๆงามๆเลยเนาะค่ะเนาะนี่นี่นี่อ่าตัวมันใหม่สีเอามาจากบ้านด้วยค่ะ พี่น้องจ๋าตัวปลาขาวเนาะค่ะเนาะ ตัวปลาร้าปลาขาวนะเอามาจากบ้านแล้วก็มี ปลากระดี ของอ่าที่เป็นไอ กระปุกที่เขาเอามาขายอยู่นี่ก็มีค่ะ พี่น้องจ๋า มีปลาขาวปลากระดีรวมเนาะค่ะเนาะแล้วก็ นี่ค่ะเดี๋ยวแจะชิมเบิ่งกัน จะชิมเบิ่งกัน อืม นัวค่ะพี่น้องจ๋า นัวนัว <laughs> เป็นยังไงค่ะพี่น้องคะ ใหม่ศรีพาดูปลาร้าเนาะค่ะเนาะต้มอ่า ต้มน้ำยอดกระถินใส่ปลาร้าค่ะพี่น้องจ๋าสีสันงามเนาะค่ะเนาะสีสันงาม นี่คืออ่า การถนอมอาหารของอ่าคนอีสานบ้านเราเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นหาเฮ็ดมาค่ะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนมากถ้าเราเวลาเราตักเอาปลาร้าเนาะค่ะเนาะเวลาใส่แกงใส่อะไรเราก็จะเอาน้ำมันใส่ แล้วทีนี้น้ำมันจะหมดค่ะพี่น้องจ๋าน้ำมัน น้ำมันจะเหลือไม่เยอะนะเราก็เอาอ่าต้ม ต้มอ่าต้มผักกระถินค่ะพี่น้องจะใบกระถินแก่เนาะค่ะเนาะใบกระถินแก่แล้วก็เอามาต้มใส่น้ำเกลือแล้วก็ รอให้เย็นแล้วก็เอาใส่ปลาร้าของเราค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ดูต้นมะกรูดของใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะดูต้นมะกรูดดูต้นอาชะอมนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะพี่น้องจากความสุขทางใจเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะทำมาถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใหม่ศรีในเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมและกำลังใจเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ